มอบให้ ขอเสียงปรบมือกับเชฟอินอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณมากครับเชฟครับ อย่างที่กระผมได้เรียนแจ้งกับเชฟไป หม่อมท่านค่อนข้างพิถีพิถัน และค่อนข้างที่จะซีเรียสมากมายนะ เชฟอินได้ทำตามที่หม่อมได้เรียนแจ้งไปไหมครับ
แน่นอนครับผม
ครับผม
ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมได้รับคำเชิญนะครับจาก
ครับ
อาจารย์วิภาเมื่อสองสามวันก่อนว่า บ้านหม่อมสลักจิตเนี่ยจะมีแขกคนสำคัญมาที่บ้านที่บ้านวังสลักจิต
ครับผม ครับ
ก็เลยอยากให้ผมเนี่ยทำเค้กนะครับเมนูพิเศษให้กับหม่อม
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมเลือกที่จะทำเป็นเมนูพิเศษนั้นก็คือเค้ก
ครับ
ภายนอกเนี่ยเราอาจจะเห็นถึงความสวยงามครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันแอบซ่อนความน่ากลัว ความน่าสะพรึง
ครับ
เหมือนกับหนังเรื่องนี้
นั่นน่ะสิครับ ตึกตึก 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 สิ่งที่น่าสนใจถูกซ่อนไว้ในเค้ก ที่เชฟได้รังสรรค์มา
ถูกต้องครับผม
ผมว่ากลุ่มบุคคลสำคัญที่จะมาเป็นตัวแทนในการรับเค้กซึ่งเป็นของขวัญชิ้นนี้ไปเนี่ยก็คงจะต้องเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆนะครับเชฟครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าพร้อมแล้วแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับถึงเวลาที่เราจะไปพบกับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนี้กันแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคนแรกที่จะมาเป็นตัวแทนในการรับมอบเค้กขอเสียงปรบมือให้กับคุณบาสชนิดสิริครับ เชิญเลยนะครับผมและตามมาด้วยคุณมิวกิรติกรคุณแอมพรเพนคุณอามจตุรันซึ่งเป็นทีมแก๊งแอนตี้ฮีโร่ครับและคุณเอิร์ธนวภูมิคุณมิวสุดานันท์และคุณพิมพ์ลัดกมลซึ่งพวกเขาก็ได้มีการฝากข้อความบางประโยคฝากถึงหม่อมด้วยนะครับทุกท่านลองไปฟังดูครับ
พวกมึงกำลังกลัวไอ้เด็กโง่
ขอเสียงปรบมือกับหม่อมหลวงสลักจิตครับ หม่อมครับ เด็กพวกนี้มันก้าวร้าวกำแหงยิ่งนะแต่ว่าก่อนอื่นเรียนเชิญหม่อมถ่ายภาพก่อนนะครับเค้กมาแล้วครับหม่อม เชิญเลยครับ อาทีมงานครับผมเตรียมในส่วนของพื้นที่เชิญเลยครับพี่ครับ เมื่อกี้ผมเห็นเด็กๆเขาก้าวร้าวกับหม่อมมากครับพี่ครับ เขาไม่น่าจะใช้คำพูดแบบนี้ท่ามกลางผู้คนที่เยอะมากมายขนาดนี้ คุณเอาเรื่องนะคุณกล้าพูดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาครับพบกลับมาในส่วนของเรากันบ้างดีกว่าอย่างที่ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อกี้ครับพี่ๆครับเราได้ถามถึงเบื้องหลังกันไปแล้วในเรื่องของการทำงานวันนี้ครับถึงเวลาที่เราจะมาถามพวกคุณทุกๆคนกับการถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นจากศูนย์กลางของเรื่องราวก่อนดีกว่าครับพี่เอครับมันยากง่ายยังไงบ้างครับกับการเป็นหม่อมหญิงผู้สูงศักดิ์ แล้วก็มีความเป็นปีศาจครับพี่
ยากง่ายยังไงไม่ทราบค่ะ แต่ว่าเข้าฉากวันแรกซีนแรกกับคนเนี้ยพี่ป่วยเลยค่ะ
ครับ <laughs> คือสองคนนี้ใช้งานหนักหรือว่าไงครับพี่
ไม่มันแบบว่าฟาดกันมันมาก
ฟาดกันมันมาก
แต่ว่าพี่สนุกกับการแสดงมากค่ะ
ครับ
มันได้ใช้ทักษะอะไรหลาย ๆ อย่างที่ในความแสดงหนังบ้างไม่แสดงหนังบ้างสิบหก
ครับ ครับ
ปีที่ผ่านมาที่ว่ากลับมาอีกครั้งหลังจาก สิบหก ปีเนี่ย คือไม่เคยได้รับบทแบบนี้
ครับ นี่แหละครับเป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ว่า สิบหก ปีนะครับมีคนนำบทนำอะไรมาเสนอเยอะแยะมากมายแต่พี่เลือกที่จะมาเป็นหม่อม ในเวอร์ชันนี้มันมีความน่าสนใจยังไงครับพี่เอครับ
คือว่าพี่ก็จะรู้จักกับว่าชายกับอาร์มมาแบบห่างๆ
ครับ
ชายนี่รู้จักกันมานานแล้วแล้วทีเนี้ยกับชายกับอาร์มเนี่ยก็จะมีการคุยกันเรื่อยๆ
ครับ
หลายๆโปรเจกต์ แล้วอยู่มาวันหนึ่งที่คุยกันโปรเจกต์หม่อมเนี่ยเราก็ยังคุยกันแบบชิลๆไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่ง
ครับ
ชายก็ถามว่าเออพี่เอ ลองไหมสนใจบทนี้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เอออ่านบทแล้วอะไรแล้วแล้วแบบว่า เหมือนน้องเขาให้ใจเรามาตลอดนะคิดดูว่า
ครับ
สิบหก ปีอ่ะเราไม่ได้มีผลงานอะไรที่มันจะโดดเด่นขึ้นมาเรามีหนังมีละครก็เป็นสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาแบบมั่นใจในตัวเรามาก
ครับ
แล้วเราก็เคยเห็นผลงานเขาเรามั่นใจว่า
ครับ
เขาต้องไม่ทำออกมาให้เราแย่แน่นอน
ครับ
มันซื้อใจกันได้อะค่ะ
ซื้อใจใจแลกใจพี่ชายพี่อาร์มครับผมหม่อมที่ได้มาถูกใจมากน้อยขนาดไหนครับเป็นดั่งใจนึกไหมครับพี่
ผมว่าเกินคาดนะ
โอ้โห
พี่เอให้การแสดงที่ที่มันเหนือจากบทที่ที่ที่อาร์มเขียนนะครับ
ครับ
เป็น สิบหก ปีที่ที่รอคอยแล้วคุ้มมาก
โอ้โหปรบมือหน่อยครับทุกคนครับสิบหกปีแห่งการรอคอยจะคุ้มขนาดไหนเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองพี่ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ happy ครับ เพราะว่า หลังจากที่เขียนบทเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนแรกก็เป็นกังวลเอ๊ะพี่เอจะถ่ายทอดบทหม่อมสลักจิตออกมายังไง
ครับ ครับ
ในที่สุดเราก็ได้มาทำการเวิร์กช็อปทำการบ้าน เราคุยกันบ่อยมากครับกับพี่เอว่า
ครับ
แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็หาตรงกลางเจอว่าการเป็นหม่อมสลักจิตในเรื่องจะออกมาประมาณไหน ซึ่งก็ happy ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวไปพิสูจน์ด้วยตัวของพวกคุณเองนะครับพบกลับมาน้องๆทีมนักแสดงหลายๆคนยังเป็นหน้าใหม่เดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวก่อนดีกว่าครับว่าใครเป็นใครรับบทบาทไหนบ้างฝั่งนู้นก่อนเลยครับ
ก็สวัสดีนะครับ ชื่อเอิร์ธนะครับผมนวภูมินฤนาถดำรงค์นะครับ ก็รับบทเป็นไอซ์นะครับผมสำหรับตัวละครไอซ์เนี่ยก็จะมีความเป็นหัวหน้าของกลุ่มนะครับ คอยควบคุมความแสบซ่าของเพื่อนๆนะครับในการที่จะเข้าไปต่อกรกับหม่อมแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ คุณเป็นหัวหน้ากวน
ใช่ครับ
ตัวเฮี้ยวเลยโอเคครับคนต่อไปครับ
ค่ะชื่อพิมพ์รัตน์กมลปิ่นรสกระตินะคะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นมีนค่ะ ก็ ตัวละครมีนเนี่ยก็จะเป็นมีนสมชื่อคือเป็น mean girl ประจำแก๊งอะไรค่ะ ก็จะเป็นคนร้ายๆนิดนึงใช่ ก็จะในเรื่องจะเล่นเป็นแฟนกับตัวไอซ์ด้วยใช่ค่ะ
เชิญเลยครับคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวสดานันทิพย์จันทร์ค่ะ รับบทเป็นปันค่ะ character ปันก็จะมีความแสบๆ ซ่าๆ กวนๆ แล้วก็มีความปากเก่ง แต่ว่าไม่ค่อยสู้คนค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยถูกกับมีนค่ะ
ครับ <laughs> ดูรู้สึกเลยนะครับว่าไม่ค่อยถูกกันต่อไปครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับชื่ออาร์มจาตุรันต์ศักดิ์นะครับผมรับบทเป็นฟิล์มครับ
ครับ
ก็ฟิล์ม จะมี character ในหนังก็คือจะเป็นคนดื้อแสบซนคือมีในนี้หมดเลย
ครับ
แล้วก็ที่ peak เลยก็คือทำทุกอย่างให้ตัวเองรอดไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี
ครับ ครับ
ทำหมด
ก็คือสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์นะครับก็จะต้องเอาตัวรอดวกกลับไปข้างบนบ้างดีกว่าครับพี่นิวครับนอกจากพี่เอแล้วเนี่ยสิบหกปีพี่นิวก็สิบปีเหมือนกันช่วยเล่าให้ฟังหน่อยทำไมครับพี่
ก็ของนิวน่าจะประมาณสิบเจ็ดปีนะคะ
สิบเจ็ดปี
ใช่นิวเรื่องชนะแล้วก็คือตอนนั้นนะนิว
ครับ
เป็นนางเอกโบอามูยักษ์อะค่ะตั้งแต่สิบเจ็ดปีที่แล้วอะค่ะและนี่คือการกลับมาครั้งแรกเลยที่กลับมาเล่นภาพยนตร์นะคะ
ครับ
แบบรับเชิญแบบว่า
ครับ
ช็อตสั้นๆเล่นเป็นคุณแม่โรคจิตค่ะ
ครับต้องดูนะ
โรคจิตใช้ต้องไปดูว่าจิตขนาดไหนนะคะคุณลูกชาย
ครับ สิบเจ็ดปีขอเสียงปรบมือหน่อยครับนี่ก็สิบเจ็ดปี
ค่ะ
คุณภาพคับแก้จริงๆพี่บาสครับได้ข่าวว่าพี่บาสเองนี่นะครับจะต้องมาดูน้องๆเป็น acting coach ให้กับน้องๆมันเหนื่อยสาหัสขนาดไหนกับเด็กใหม่ที่มาแล้วมันเล่นบทบาทที่แบบหนักขนาดนี้ครับพี่บาส
คือต้องบอกว่าเอ่อขออภัยนะคะเสียงอาจจะไม่ไม่ค่อย
ครับผม
ดีเอ่อจริงๆแล้วอะค่ะ challenge มาก เพราะว่าสิ่งที่ผู้กำกับเขียนบทมาไม่ว่าจะเป็นพี่ยามหรือว่าพี่ชายเนี่ยเขียนบทมาให้แต่ละความแสบอะคือจี๊ดมาก
ครับ ครับ
จี๊ดจนสีสันมันฉูดฉาดของตัวละครมันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับ
มันเลยยากที่จะมา blend กันยังไงและความน่าสนใจคือ
ครับ
blend กันยังไงแล้วให้มันสนุกให้มันกลมกลืน
ครับ
เนี่ยมันก็เลยยากแล้วก็ประกอบกับเวลาที่ค่อนข้างชันกระชั้นชิด
ครับ
มากๆต้องต้องบอกเลยว่าน้องๆเขาทุ่มสุดๆแล้วเขาก็เต็มที่ในระยะเวลาที่กระชั้นชิดที่สุด
ครับ ครับ เราได้เห็นตัวอย่างแล้วรู้สึกว่ามันใช้อารมณ์แบบต้องเค้นแบบสุดๆนะฮะมาดูกันว่าเด็กใหม่ภายใต้การดูแลของพี่บาสเนี่ย
อุ๊ย
จะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมีทีมมีทีมมีทีมจริงๆค่ะ
<laughs> มีทีม ครับ โอเคครับต่อไปครับผมพี่แอมครับผมพี่แอมนะครับผมเห็นตัวอย่างแล้วโอ้โห
ค่ะ
คนละคนกันหรือเปล่าตัวจริงสวยแล้วก็สมบทบาทในเรื่องกับตัวนี้เนี่ยดูสิครับโอ้โห
ไปไหนก็มีแต่คนชมว่าสวยค่ะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าพี่
ก็เลย ก็เลยคิดอยู่เหมือนกันค่ะก็คือเคยถามกับผู้กำกับว่า
ครับ
production แกงอะไรฉันหรือเปล่า
เออแกงอะไรหรือเปล่าสวยขนาดนี้ทำไมให้เป็นต้องไปแต่งขนาดนั้น
ใช่ไหม อ่า อ่าแนะนำตัวก่อนเนาะชื่อพรเพ็ญฟ้าอำนวยค่ะ
ครับ
ชื่อแอมนะคะ ก็ได้รับบทเป็นพวงยง
ครับ
ก็คือเป็นแม่บ้านที่อยู่ในบ้านของหม่อมซึ่งนิยามสั้นๆของพวงยงเลยค่ะ
ครับ
ก็คือซื่อสัตย์ภักดีต่อเจ้านาย
ครับ
แค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นเจ้านายเราทำอะไรเราไม่ได้คิดว่ามันดีไม่ดี
ครับนี่คือความซื่อสัตย์ เราสองคน
เราสองคนเป็นคนดีในเรื่อง
โอ้โหปรบมือให้กับคนดีหน่อยครับจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่ใช่แค่คนดีสองคนนะคะ
คนดี
เป็นคนสวยและคนดีค่ะ
เออนี่ตัวจริงจริงๆเรื่องสปอตไลท์ต้องส่องไปสองคนหลังนะครับ เกรงใจหม่อมด้วยครับเกรงใจหม่อมด้วยแล้วกัน
เกรงใจหม่อมนิดนึง
พิมพ์ครับมาเล่าถึงบรรยากาศของกองถ่ายบ้างดีกว่าพิมพ์มาบรรยากาศกองถ่ายเป็นยังไงบ้างถ่ายทำสนุกสนานขนาดไหนมันเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนขนาดไหนบ้างครับพิมพ์
ก็บรรยากาศในกองก็จริงๆเหมือนจะออกมาซีเรียสแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังอะสนุกกันมากค่ะเพราะว่าทุกคนก็สนิทกันจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีวันหนึ่งที่เป็นวันพีคก็คือวันที่แบบ
ครับ ครับ
เหมือนเป็นวันดีเดย์คือแบบถ่ายลง long take ทั้งวัน
ครับ
แล้วก็แบบว่าเนื้อตัวแต่ละคนก็คือแบบเลอะเหงื่อเลอะ makeup เลอะแบบอะไรเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ตรงนั้นก็ใช้แบบทุกคนใช้พลังกันมากๆต้องสามัคคีกันมากๆเพราะว่าในโลอะเป็นบ้านไม้ที่แบบว่าปิดด้วยไม่มีอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ นั่นน่ะสิครับพอเราพูดถึงบรรยากาศของการถ่ายทำหนังสยองขวัญแบบนี้นะครับขอตัวแทนสักหนึ่งคนดีกว่าเล่าถึงเรื่องราวความลึกลับที่อาจจะเกิดขึ้นพลังงานบางอย่างอาจจะซุกซ่อนอยู่ก็เป็นได้มีอะไรบ้างครับกับความหลอนที่เกิดขึ้น
ก็สำหรับความหลอนหรือว่าบรรยากาศที่กองถ่ายนะครับด้วยความที่ว่าเราเนี่ยไปถ่ายทำที่อยุธยานะครับก็ที่บ้านท่านขุนพิทักษ์บริหารอายุร้อยกว่าปีนะครับผมก็บรรยากาศจะมีความที่เงียบด้วยความที่ว่าอยู่ในวัดด้วยแล้วก็มันก็จะมีเหมือนที่เขาทำเป็นเมรุเผาศพอะไรอย่างเงี้ยครับตอนกลางคืนก็จะมีความแบบวังเวงแล้วก็การที่เซตฉากอะไรเงี้ยก็จะมีความเหมือนแบบเราอยู่ในบ้านผีสิงจริงๆแต่ว่าด้วยความที่เราไปด้วยความแบบจิตใจแบบว่าบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีการ
ครับ ครับ
ไหว้เขาก่อนขอพื้นที่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าถ้ามีเหตุการณ์ที่ทำให้หลอนจริงๆอ่ะมันจะมีวันหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่เราแบบว่าถ่ายฉากผี
ครับ
แล้วก็ตอนที่เรากลับไปที่ที่พักอะครับผม มันจะมีความที่
มีตามไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะมีความต่างจังหวัดอยู่ครับเรามีความแบบว่าเป็นบ้านไม้เป็นห้องพักที่เป็นบ้านไม้เราพื้นเวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะมีเสียงเอียนอาร์เอียนอาร์ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าทีนี้มันจะมีอยู่คืนหนึ่งประมาณตีสองตีสามผมก็ตื่นขึ้นมาเพราะมีเสียงคนเดินรอบห้อง
ตึกตึก ตึกตึก
ใช่
ตึก
แบบนั้นเลยเรารู้สึกแบบว่าเอ้ยแล้วทีมงานใครจะมาเดินตอนแบบรอบห้องประมาณตีสองตีสามอะไรเงี้ยเราก็ลุกขึ้นมาเราด้วยความที่ว่าเราเป็นคนกลัวผี
ครับ ครับ
แล้วก็แบบว่าหยิบพระอะไรอย่างเงี้ยมาวางหัวเตียงแล้วเราก็สวดมนต์เราก็
ครับแล้วเสียงหายไหมครับ
หายครับหายพอสวดเสร็จก็หายเลย
ครับ ครับผม
ใช่ครับเราก็แผ่เมตตาเลยไป
ไหนๆเราก็อยู่กันรวมที่นี่นะครับทีมงานวันนั้นมีใครเดินไหมครับ
มีใครเดินไหมครับ
น่าจะไม่มีคนเดินนะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มให้บรรยากาศพี่มีเหรอครับพี่
คือที่จริงอะเวลาเราไป
เอาแล้ว ครับ
โปรโมทเดินสายใช่ไหม
ครับ
ทุกรายการเลยพยายามจะถามเรื่องนี้
ครับ
พี่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยรอวันนี้
อ้าว มาครับ
เพราะว่ามันเป็นบ้านหม่อมสลักจิตใช่ไหมคะเราก็ต้องไปค่ะไปทำกันบ้านไปเดินที่บ้านหลังนี้ให้มันเป็นบ้านเราให้ได้
ครับผม ครับ
บ้านหลังนี้บ้านเขียวที่อยุธยาทุกคนน่าจะรู้จักอายุร้อยกว่าปี พี่ก็ไปเลยตอนกลางวัน ไป หาบอกมามาว่าเดี๋ยวเอจะไปบ้านนี้ก่อนนะเอจะต้องเป็นบ้านนี้ต้องเป็นบ้านเอให้ได้เพราะเอเป็นหมอเป็นเจ้าของบ้านเราก็ไปเลยไปถึงตั้งแต่เห็นรูปที่เขาส่งมาให้ดูแล้วโอ้โห
ครับผม
ไหวแล้วเนี่ยแล้วเราทำหนังสยองขวัญแล้วไปถ่ายหนังที่เนี่ย
ครับผม ครับ
จะไหววะเสร็จแล้วก็ตัดสินใจไปไปถึงทีมงานก็เตรียมงานกันก็แกล้งเราก็เดินดูบ้านเดินเดินไม่มีใครอยู่อยู่คนเดียวเดินขึ้นไปเลยชั้นสองไปมองหน้าท่านขุนดูรูปจ้องตาสื่อจิตท่านขุนคะหนูจะอย่างนี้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 เสร็จแล้วก็กราบค่อยๆถอยเดินออกมา
ครับ แล้วทันใดนั้นเกิดอะไรขึ้นครับคุณเอกครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
โอ้ยนี่กันลุ้นเต็มที่
ท่านขุนน่ารักมากแต่ว่าผู้กำกับเราก็ไปแต่ว่าแรกผู้กำกับดิวเก่งค่ะบริษัทนี้ดิวเก่งดิวไว้ดีเพราะเขารู้ว่าพวกเรากลัวแล้วเราไปถ่ายทำหนังแบบนี้คือพวกนี้จะกลัวไม่เป็นไรแต่พี่ต้องไม่กลัว
ท่านขุน ครับ โอ้โห
แล้วเราก็ไม่เจอค่ะ
ครับผมเอ่อท่านใดที่เจอกับพื้นที่มีมีเหมือนกันเอาแล้วมีเหมือนกันครับผม
คือ
มาเรื่อยๆแล้วครับ
เอ่อผมก็ขอเสริมแบบด้านบรรยากาศเลย
มา ได้ครับ
ก็บ้านเขียวเนาะตอนเช้ามันก็จะแบบเหมือนบ้านปกตินี่แหละครับเพราะว่าตอนนั้นก็ทีมนักแสดงเขาก็ไปแบบเซตแบบมันแบบมีแบบชีวิตแล้วครับผมแต่พอกลางคืน
บ้านเขียว ครับ ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับอามครับ
มันมันจะมีแบบหมอกหรือแบบความวังวังเวงอะครับแล้วก็หน้าบ้านนะครับมันจะมีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ทีมงานนะครับ ไม่รู้ว่าเอาแบบชิงช้าเนี่ยไปไปผูกไว้ตอนไหน ซึ่งแบบวันดีคืนดีมันก็จะแบบแกว่งแบบอะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ครับแกว่งเองไม่รู้ว่า ลมแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับผมสรุปแล้วคือ ลมมันแรง <laughs> สรุปแล้วลมแรง โอเคมีอีกไหมครับหรือเราพอก่อนเนาะเราพอก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะกลายเป็น ไปงั้นเอางี้ดีกว่าครับทุกคนครับนี่เป็นเพียงแค่ประสบการณ์ของทีมนักแสดงเพราะฉะนั้นจะน่ากลัวระทึกขวัญขนาดไหนเดี๋ยวทุกท่านจะได้รับชมแล้วก็พิสูจน์พร้อมๆกันผมขอตัวแทนทางฝั่งของผู้กำกับหนึ่งคนทีมนักแสดงขอเป็นหม่อมแล้วกันนะครับฝากผลงานกับพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยแล้วกันครับเริ่มต้นจากผู้กำกับก่อนดีกว่าครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ผมตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็ ตั้งใจทำงานกันมาเนาะตลอดหนึ่งปีกว่าๆนะครับ ร่วมกับบริษัท Hollywoodthailand ด้วยนะครับ วันนี้ก็หนังพร้อมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะให้ทุกคนดูในวันรอบกาล่านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็พร้อมแล้วสำหรับวันที่ สิบแปด มกราคมแบบทั่วประเทศยังไงก็ขอฝากหนังเรื่องนี้กับทุกคนด้วยนะครับ
ครับ โอเคปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการทำงานหม่อมครับถึงเวลาที่ผมอยากจะเรียนให้หม่อมได้ฝากผลงานเรื่องนี้แต่อยากจะให้หม่อมฝากด้วย inner ของหม่อม สาม สอง หนึ่งเชิญครับ
อย่าได้กลัวรูของพวกเธออย่าได้กลัวอะไรทั้งนั้นจงไปสัมผัสและท้าทายความลึกลับที่อยู่ในบ้านสลักจิต
หัวเราะครับหม่อม สามสองหนึ่ง โอเคขอเสียงปรบมือกับทีมนักแสดงและผู้กำกับของเราครับขอบพระคุณมากครับเรียนเชิญทุกท่านบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก